ในช่วงตอนเย็น ภาคเหนือ ตาก กำแพงเพชร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออก เลย หนองบัวลำภู หนองคาย อุดรธานี บึงกาฬ อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ ยโสธร สุรินทร์ บุรีรัมย์ กาฬสินธุ์ ขอนแก่น มหาสารคาม ชัยภูมิ นครราชสีมา สระแก้ว นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา จันทบุรี ภาคกลาง อาจมีฝนตกทุกจังหวัดทั่วภาคกลางนะครับ ภาคใต้ เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี กระบี่ ตรัง พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ในช่วงตอนกลางคืน ภาคเหนือ พิจิตร เพชรบูรณ์ เชียงใหม่ ลำปาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะ